ยังคงอยู่กันในเรื่องของการท่องเที่ยวครับแต่ว่าเป็นประเพณีนะครับในส่วนของจังหวัดภูเก็ตนั่นก็คือถือศีลกินผักนั่นเองครับปีนี้มีการเฉลิมฉลองครบรอบ 200 ปีด้วยครับ ศาลเจ้ากะทู้จังหวัดภูเก็ตครับได้มีการเตรียมในการจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ครับครบรอบ 200 ปีครับสำหรับประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตโดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 29 ตุลาคม 2568 นี้ครับโดยภายในงานก็จะมีกิจกรรมทางศาสนาศิลปะวัฒนธรรมมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นพิธีแห่พระรอบเมืองหรือว่าอิ้วเก้งในวันที่ 28 ตุลาคมพิธีลุยไฟหรือว่าพิธีก้อยห้อยนะครับรวมถึงที่พิธีสะเดาะเคราะห์หรือว่าก้อยห่านครับในวันที่ 29 ตุลาคม 2568 แล้วก็มีขบวนนะครับพิธีอันศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงกิจกรรมมหรสพนะครับรวมไปถึงการแสดงพื้นบ้านตลอดช่วงของเทศกาลเชิญชวนครับสำหรับคุณผู้ชมรวมถึงนักท่องเที่ยวนะครับร่วมกันสืบสานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตร่วมเฉลิมฉลองครบ 200 ปีแห่งความศรัทธาที่ศาลเจ้ากะทู้และก็ทุกศาลเจ้าในจังหวัดภูเก็ตสำหรับประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตหรือว่าเจ๊ยะฉ่ายนะครับก็เริ่มต้นมาราวเมื่อประมาณ 200 ปีก่อนที่ตำบลกะทู้เมื่อคณะงิ้วจากประเทศจีนนะครับได้มีการประกอบพิธีละเว้นการบริโภคเนื้อสัตว์และก็ถือศีลภาวนาเพื่อที่จะปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บจนกลายเป็นต้นแบบของประเพณีถือศีลกินผักที่ชาวภูเก็ตสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ขณะที่เช้าของวันนี้ค่ะตรงศาลเจ้ากระทู้แล้วก็ศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเต้าบูเก้งมีพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตและผู้ที่มีจิตศรัทธาจำนวนมากได้เดินทางไปที่ศาลเจ้ากันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะเพื่อจะร่วมกันในการล้างอามหรือว่าล้างศาลเจ้าเป็นการทำความสะอาดอาคารสถานที่ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกรวมถึงอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆที่ใช้สำหรับการประกอบพิธีกรรมค่ะก่อนที่จะมีการเริ่มประเพณีถือศีลกินผักในปี 2568 ค่ะและนอกจากนี้ก็มีรถน้ำจากหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่มาให้บริการในการฉีดน้ำทำความสะอาดภายในและก็ภายนอกพี่น้องประชาชนก็ช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดนะคะส่วนต่างๆทั้งหมดเลยค่ะซึ่งภายในศาลเจ้าก็จะมีการนำอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแจกันนะคะเชิงธูปเชิงเทียนเป็นทองเหลืองค่ะออกมาขัดถูนะคะรวมไปถึงทำความสะอาดโต๊ะตะเกียงตัวเหรียญเสลี่ยงพระค่ะเพื่อที่จะต้อนรับการเข้าสู่ประเพณีถือศีลกินผักส่วนที่โรงครัวก็จะมีการทำความสะอาดด้วยเช่นกันนะคะทำความสะอาดทั้งหมดทั้งอุปกรณ์โต๊ะจานชามหม้อกระทะทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะใช้ในการปรุงอาหารเจแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมถือศีลกินผักในช่วง 9 วันที่จะถึงในประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตค่ะและขณะเดียวกันนะคะบริเวณถนนโดยรอบของศาลเจ้ารวมไปถึงถนนสายหลักก็จะมีร้านค้าต่างๆนะคะมาร่วมกันจำหน่ายอาหารเจแล้วก็ประดับธงสีเหลืองซึ่งแสดงให้เห็นถึงสัญลักษณ์นะคะในการที่จะเข้าสู่ประเพณีถือศีลกินผักหรือว่าเจ๊ยะฉ่ายภูเก็ตค่ะปีนี้ความพิเศษก็คือเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 200 ปีภายในงานก็จะใช้ชื่อว่า 200 ปีแห่งศรัทธาเจ๊ยะฉ่ายภูเก็ตค่ะซึ่งประเพณีนี้ปีนี้ค่ะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 29 ตุลาคม 2568 เพื่อเฉลิมฉลองประเพณีที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับจังหวัดของจังหวัดภูเก็ตค่ะ นอกจากนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตมีการเปิดเผยนะคะว่าปีนี้จังหวัดภูเก็ตจะมีนักท่องเที่ยวกว่า 634,787 คน เดินทางเข้ามาเที่ยวงานนะคะในครั้งนี้คาดว่าจะสร้างรายได้หมุนเวียนสูงถึง 22,030 ล้านบาท ตลอดช่วง 9 วันในเทศกาลประเพณีถือศีลกินผักค่ะ โดยข้อมูลจากระบบ Tourism Analytics นะคะมีการลงข้อมูลเอาไว้เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2568 ระบุค่ะว่าจากการที่สำรวจโรงแรมตัวอย่างนะคะร้อยละ 30 ของพื้นที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตพบว่าอัตราการเข้าพักเฉลี่ยอยู่ที่ 81.29% จากจำนวนโรงแรม 1,883 แห่ง รวมแล้วนะคะ 104,000 ห้องพักด้วยกัน ขณะที่นักท่องเที่ยวก็มีระยะเวลาในการมาพำนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 4-5 วันต่อคน สะท้อนให้เห็นถึงความนิยมของนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะมาสัมผัสกับบรรยากาศในการกินผักของจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ซึ่งในจำนวนนี้นะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ครองสัดส่วนมากที่สุดครับอยู่ที่ราวๆ 436,548 คน สร้างรายได้นะครับอยู่ที่ประมาณ 19,690 ล้านบาท ส่วนนักท่องเที่ยวชาวไทยก็มีอยู่ที่จำนวน 198,239 คน สร้างรายได้อยู่ที่ราวๆประมาณ 2,339 ล้านบาท รวมรายได้นะครับอยู่ที่ประมาณ 22,030 ล้านบาทครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกของเศรษฐกิจของภูเก็ตที่กำลังฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องอยู่ในขณะนี้ครับ ส่วนบรรยากาศเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมที่บริเวณลานหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตนะครับพลตำรวจโทสิทธิชัยโลกันภัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ก็ได้เป็นประธานในการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงประเพณีถือศีลกินผักประจำปี 2568 พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายทหารฝ่ายปกครองอาสาสมัครและก็ภาคเอกชนครับโดยงานนี้เขาได้มีการบูรณาการกำลังจากหลายหน่วยงานครับเพื่อที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวเพื่อป้องกันอาชญากรรมการลักทรัพย์รวมถึงอัคคีภัยระหว่างการประกอบพิธีกรรมประเพณีถือศีลกินผักซึ่งทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ก็ได้กล่าวครับว่าประเพณีถือศีลกินผักก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญของจังหวัดภูเก็ตเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งและก็เคร่งครัดตามมาตรฐานของตำรวจเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจและก็สร้างภาพลักษณ์จังหวัดภูเก็ตในฐานะเมืองท่องเที่ยวระดับโลกนั่นเองครับ